การเตรียมความพร้อม การเปิดเทอมภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชุมชนศิลาเพชรของเราทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันครับ เริ่มต้นด้วยการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจและรับทราบแนวทางการเปิดเรียน จากนั้นร่วมกันพัฒนาบริเวณโรงเรียนให้อยู่ในความเรียบร้อย ในทุกๆเช้า นักเรียนทุกคนจะต้องวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าโรงเรียน และบันทึกอุณหภูมิณจุดวัดอุณหภูมิทุกคน เพื่อคัดกรองนักเรียนที่มีอุณหภูมิร่างกายสูง และนักเรียนที่ไม่สบาย นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังมีการเตรียมพร้อมในด้านของห้องเรียน มีป้ายนิเทศข้อมูลผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญ และสื่อความรู้ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน และเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้สื่อเทคโนโลยี เพื่อกระตุ้นความสนใจ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในด้านของโภชนาการและสุขภาพ โรงเรียนของเราได้จัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียนตามโภชนาการ และให้ได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ มีจุดแปรงฟันที่ถูกสุขลักษณะให้กับนักเรียนทุกช่วงชั้น นอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมทางด้านกีฬา โดยมีสนามกีฬาประเภทต่างๆ สนามเด็กเล่นสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมตามช่วงวัยของนักเรียน และทั้งหมดนี้คือการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนชุมชนศิลาเพชรในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ขอบคุณครับ